สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดอยโมคคัลลานที่เชียงใหม่นะคะ เป็นที่ที่มีทั้งเรื่องราวทางพุทธศาสนา แล้วก็เอ่อตำนานท้องถิ่นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม โดยเฉพาะเรื่องของหลวงปู่แก้วสุทโธกับเรื่องที่แบบมีคนเชื่อว่าเป็นพญานาคมาปรากฏตัว
ใช่ค่ะ ข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทความเรื่อง Mysteries of Moggallana Hill: A Serpent's Ascent นะคะ คือดอยโมคคัลลานเนี่ยจะอยู่ตรงริมถนนสายจอมทองฮอตเลยค่ะ มีเรื่องเล่าว่าเอ่อพระมหาโมคคัลลานะท่านเคยมาที่นี่ด้วย
ครับ เป็นที่ที่ค่อนข้างมีความสำคัญทางความเชื่อมานาน
แล้วต่อมาหลวงปู่แก้วสุทโธท่านเป็นพระป่าสายหลวงปู่มั่นองค์สำคัญนะคะ ท่านก็มาเจอที่นี่แล้วก็ตัดสินใจอยู่จำพรรษา แบบว่าแยกจากครูบาอาจารย์องค์อื่นมาเพราะท่านว่าถูกจริตกับที่นี่อ่ะ
อ๋อครับ ท่านคงเห็นว่าเป็นสัปปายะสถาน เหมาะแก่การปฏิบัติ
ค่ะ ท่านก็เริ่มพัฒนาวัดสร้างพระธาตุเจดีย์ขึ้นมาใช้เวลาเป็นสิบปีเลยนะคะ
นานเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ท่านเพิ่งมาปักกรดอยู่เลยค่ะ กรดก็คือคล้ายๆเต็นท์เล็กๆที่พระธุดงค์ใช้เนาะ
ครับครับ
เรื่องนี้มาจากเพื่อนของคุณหานโพธิชิมเล่าไว้ค่ะ คือย้อนไปหลายสิบปีก่อนเลย ตอนนั้นถนนจอมทองฮอตยังเปลี่ยวมาก กลางคืนนี่มืดเลย
ครับ สมัยก่อนคงน่ากลัวน่าดู
เพื่อนคุณหานเนี่ยเขาก็ขับรถบรรทุกไม้ซุงอยู่กลางดึก จู่ๆก็ต้องเบรกกระทันหันเลยค่ะ เบรกเอียดเลย
เจออะไรเข้าครับ
เขาบอกว่าเห็นอะไรบางอย่าง ตัวใหญ่มากใหญ่เท่าท่อนซุงเลยกำลังเลื้อยข้ามถนนไปช้า
โอ้โห เท่าท่อนซุงเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่เขาบรรยายลักษณะนะคะเขาบอกว่าเกล็ดเป็นสีน้ำเงินเหลือบดำแบบเหมือนปีกแมลงภู่เลยค่ะ
อือหือ
แล้วมีหงอนสีแดงสดอยู่บนหัว หัวนี่เหมือนเศียรพญานาคตามวัดเป๊ะๆเลยกำลังเคลื่อนตัวช้าๆจากฝั่งแม่น้ำปิงขึ้นไปทางดอยโมคคัลลาน
โห ชัดเจนมากนะครับ ลักษณะที่ว่ามานี่มัน มันตรงกับภาพจำเรื่องพญานาคของทางเหนือหรือในตำนานพื้นบ้านมากๆเลย
จริงค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ กลางคืนมืดๆถนนเปลี่ยวๆ เจอแบบนี้เข้าไปนี่แบบขนลุกซู่เลย
ครับ ที่น่าสนใจก็คือทิศทางนะครับ จากแม่น้ำปิง มุ่งขึ้นดอย มันสอดคล้องกับคติเรื่องพญานาคที่ผูกพันกับแหล่งน้ำและก็มักจะเชื่อว่าเป็นผู้ดูแลรักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือภูเขา
ใช่ค่ะ
การที่มาประกบให้คนธรรมดาเห็นแบบนี้ มันคงทั้งตะลึงทั้งเอ่ออัศจรรย์ใจนะครับ คือเคยเห็นแต่ในรูปในวัด
ค่ะ พอเช้าวันต่อมาเพื่อนคุณหานเขาก็รีบไปเล่าให้ชาวบ้านฟังเลยค่ะ
ครับ ก็ต้องฮือฮากันเป็นธรรมดา
ชาวบ้านก็เลยชวนกันไปดูตรงที่เขาเจอเมื่อคืน ไปตามรอยกัน
แล้วจุดที่น่าประหลาดใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือรอยเลื้อยขนาดใหญ่ที่เห็นบนพื้นดินเนี่ย
ค่ะ
มันไปสิ้นสุดเอาตรงหน้ากรดที่หลวงปู่แก้วกำลังนั่งสมาธิอยู่พอดีเป๊ะๆเลยครับ
ฮะ จริงเหรอคะ สุดตรงนั้นเลย
ครับ รอยมันหายไปตรงนั้นเลย ชาวบ้านก็ยิ่งงงกันไปใหญ่ ว่าเอ๊ะ มันเกี่ยวกันยังไง
ก็เลยเข้าไปคุยกับหลวงปู่เหรอคะ
ใช่ครับ ก็ เข้าไปกราบเรียนถามท่านเล่าเรื่องที่เพื่อนคุณหารเจอ แล้วก็เรื่องรอยที่มาสุดตรงนี้ ชาวบ้านเขาก็สงสัยกันว่า หรือว่าจะเป็นพญานาคเจ้าที่เจ้าทางมาปกปักรักษาสถานที่นี้
อ๋อ เหมือนมาแสดงตนให้รู้หรือมาต้อนรับหลวงปู่อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ ซึ่งความเชื่อแบบนี้มันก็ไปพ้องกับตำนานเก่าแก่ของวัดพระธาตุสีจอมทองที่อยู่ไม่ไกลกันนะครับ
ค่ะ ที่นั่นก็มีตำนานเกี่ยวกับผู้พิทักษ์พระธาตุใช่ไหมคะ
ครับ ว่ากันว่ามีเทวดาสององค์ แล้วก็พญานาคราชอีกสองตน คอยอารักขาพระบรมสารีริกธาตุอยู่ การที่มีเรื่องคล้ายๆ กันเกิดที่ดอยโมคคัลลาน มันก็เหมือนไปเอ่อตอกย้ำความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในแถบนั้น
น่าสนใจมากค่ะ แล้วหลังจากนั้นหลวงปู่แก้วท่านก็สร้างเจดีย์จนเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ หลังจากสร้างเสร็จท่านก็ออกธุดงค์ไปที่อื่นอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดดอยโมคคัลลานนี่แหละครับ จนถึงช่วงปลายชีวิตท่านเลย
ท่านก็คอยอบรมสั่งสอนธรรมะตามแนวทางหลวงปู่มั่นไป
ครับผม
คือเรื่องราวทั้งหมดนี้ทั้งเรื่องพระมหาโมคคัลลานะ เรื่องหลวงปู่แก้ว การสร้างเจดีย์แล้วก็ตำนานพญานาค มันมาผสมผสานกันที่ดอยโมคคัลลานาได้อย่างเอ่อน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างสิ่งที่จับต้องได้ อย่างองค์พระธาตุเจดีย์กับเรื่องราวที่อาจจะอยู่เหนือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ อย่างเรื่องพญานาค
ค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากนะครับ ระหว่างศรัทธาของผู้คน เหตุการณ์ที่ดูเหมือนอัศจรรย์ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็จิตวิญญาณของสถานที่นั้นๆ
ทำให้ดอยโมคคัลลานามีความหมายมากกว่าแค่เนินเขาธรรมดาธรรมดาริมถนนนะคะ
แน่นอนครับ และบางทีเรื่องเล่าแบบนี้มันก็อาจจะทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ความเชื่อเกี่ยวกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือการเชื่อมโยงระหว่างโลกที่เราเห็น กับสิ่งที่อาจจะเร้นลับอยู่เนี่ย มันสะท้อนความต้องการหรือให้ความหมายอะไรกับผู้คนบ้าง ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ครับ